เมื่อวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2565 นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อรำลึกถึงเกียรติคุณของพณท่านบรรหาร ศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ถวายจตุปัจจัย และถวายภัตตาหารปิ่นโต พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ด้วย ณ ศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าเลไลยก์วรวิหาร